วัดพุทธธรรม ได้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานั้นมาแล้วก็ทำให้ ได้รับอานิสงส์คือความสำเร็จ และความ เจริญ ก้าวหน้าขึ้นมาโดยลำดับดังเป็นที่ประจักษ์อยู่ในขณะนี้ ผม ในนามของ ผู้ที่ คณะสงฆ์ คณะกรรมการ Board of Directors และมวลสมาชิกของชาว วัดพุทธธรรม ได้ ร่วมกัน เสนอ ความคิดเห็นถึงปัญหาต่างๆ ที่ในอดีตเราไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาได้ เพื่อ สมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาได้พิจารณา นำเสนอ สู่ สถาบันการบริ การบริหารสูงสุดของ คณะสงฆ์ในประเทศไทย คือมหาเถรสมาคมในฐานะที่ วัดพุทธธรรม เป็นหนึ่งในองค์กรทาง พระพุทธศาสนาใน เถรวาทไทยใน สหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็น สายสัมพันธ์กันกับ การบริหารสูงสุดคือมหาคมในประเทศไทย ขอให้มหาคม ประเทศไทยได้พิจารณา ตามที่ทาง คณะสงฆ์และกรรมการ Board of Directors และมวลสมาชิก เสนอผ่านมหาคมเสนอผ่านทางสมัชชาสงฆ์ไทยในอเมริกาไปยัง มหาคม ได้ อนุมัติและก็ให้ อาตมาภาพให้ผมอาตมาภาพมาเป็น ผู้กำกับการดูแล วัดพุทธธรรมแห่งนี้ ในอดีตที่ผ่านมา ดังเป็นที่ทราบอยู่แล้ว ผมได้เห็นถึงความ ตั้งใจแน่วแน่ของ คณะกรรมการ มวลสมาชิกของวัดพุทธธรรม ก็ ไม่ขัดข้องพร้อมที่จะ สนอง กุศลเจตนา ของ ทางวัด ของมหาของสมัชชาสงฆ์ไทยอเมริกาและ พร้อมที่จะสนองงานของมหาเถรสมาคม จึง ให้การสนับสนุนดูแล ตั้งแต่นั้นตลอดมา โดยเฉพาะ ได้สนับสนุนให้ท่านเจ้าคุณพระธรรมเวที ซึ่ง อยู่ในสังกัดของ วัดราชรสซึ่งมีท่านเจ้าคุณ พระพรหมวชิรปัญญาจารย์ เป็นเจ้าวาดในปัจจุบัน ได้ อนุมัติให้ท่านเจ้าคุณพระธรรมเวที มา ประจำ เป็นผู้บริหารณ วัดพุทธธรรมแห่งนี้ร่วมกับคณะกรรมการ บอร์ดออฟเตอร์ของฝ่ายคฤหัสถ์และรวมทั้งคณะสงฆ์ด้วย ดังเป็นที่ปรากฏ ซึ่งงานต่างๆก็ได้ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ตลอดมา ซึ่งในปัจจุบันเมื่อเราได้มาเห็น โครงสร้าง ศาลาไทยหน้าวัดเกิดขึ้น เป็นสัญลักษณ์ของ พระพุทธศาสนาเถรวาทฝ่าย แล้วก็พุทธศาสนาฝ่ายเถรวาท แบบไทยในสหรัฐอเมริกาขึ้น ก็คิดว่า สิ่ง ต่างๆที่ คณะสงฆ์ และคณะกรรมการฝ่ายคฤหัสถ์วัดพุทธธรรม ตลอดถึงมวลสมาชิกได้ คิดอ่านในการที่จะบริหารจัดการดำเนิน ทุกๆอย่าง ทั้งในด้านการปกครอง การ สาธารณศึกษา ศึกษาสงเคราะห์การเผยแผ่การสนุปการและ การสาธารณสงเคราะห์ตามระบบของมหาสมาคม หกด้าน ที่วางหลักไว้และอื่นๆ